ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูบั้งไฟพญานาคนะครับผมที่อำเภอรัตนวาปีบ้านท่าม่วงนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับผม เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับผม โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าก็มาเยอะนะครับผมนักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะครับ วันนี้ นี่ก็เป็นเวลา 4:30นะครับ
มะพร้าวน้ำหอมหวานเย็นชื่นใจ
คนแน่นเลยนะครับผม
เราต้องเดินไปฝั่งไหนเนี่ย ออกมาทางซ้ายเลยออกถนนเลย
เดี๋ยวเราไปดูตรง ท่าน้ำกันนะครับ
โอ้ทำไมอ่ะพ่อ ตกน้ำสองข้าง
โอ้โหครับ เห็นไหมครับทุกคน ประวัติการนะครับผมปีนี้ครับมีนักท่องเที่ยวมาคอยชมบั้งไฟพญานาคกัน อย่างเยอะมากเลยนะครับผมนู่นฝั่งนู้นก็ถึงนู่นเลยนะครับ ยาวไปถึงปากคาดเลยนะครับ ครับวันนี้ก็คือมีนักท่องเที่ยวนะครับ มารอชม บั้งไฟพญานาคปีนี้นะครับผมก็มากครับเป็นจำนวนมากนะครับผม
ลงจังไหนมันบ่มีทางลง
เท่าที่ทราบมาก็มาจาก ทั่วทุกถิ่นนะครับผมภาคกลางภาคใต้ก็มานะครับผม ครับตอนนี้ก็กำลังจับจองหาพื้นที่กันนะครับ
ตัวก็พี่เขายางไปเบิ่ง
เพราะว่าจะค่ำแล้ว ปกติแต่ละปีก็ถ้าค่ำปุ๊บครับประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งบั้งไฟก็จะเริ่มขึ้นเลยนะครับผม ครับอันนี้ก็คือบรรยากาศตอน 4:30 นะครับจะ 5 โมงแล้ว เดี๋ยวเรารอชม บั้งไฟพญานาคกันต่อครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผมด้านล่างนะครับผม ก็มี นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลยนะครับผม นี่ครับผม ปีนี้ก็รู้สึกว่าเยอะ มากนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นจุดหนึ่งของบั้งไฟขึ้นนะครับที่อำเภอรัตนวาปีนะครับผม ก็ จุดนี้นะครับเท่าที่ข้อมูลที่ รู้มานะครับผมก็ เป็นบั้งไฟขึ้น เป็นจำนวนเยอะนะครับ เยอะกว่าทุกที่นะครับผม เขาถึงบอกว่าถ้าจะไปเที่ยวงานก็ให้ไปที่ โพนพิสัยหรือหนองคายนะครับแต่ถ้าจะดูบั้งไฟ ก็ให้มาที่รัตนวาปีนะครับผม นี่ครับผม ยาวไปถึงนู่นเลยแล้วครับทุกคน ครับตอนนี้ตะวันกำลังคล้อยลงมาแล้วนะครับผม เวลา ที่เรารอคอยก็กำลังจะมาถึงนะครับผม ครับ ครับตอนนี้ก็เวลาก็กำลัง ใกล้เข้ามาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบั้งไฟจะวันนี้จะขึ้นหรือเปล่า ครับอันนี้ก็ คือการปล่อยโคมไฟนะครับ เริ่มปล่อยกันแล้ว ครับนี่ก็คือโคมไฟนะครับ ปล่อยไปแล้ว
อยากไปแล้วเด้อ
ครับอันนี้ ปล่อยโคมไฟ ไปแล้ววิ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 ว
แม่เหนื่อยแล้วแม่จะพากลับ
ไม่ใช่
ครับอันนี้ก็ เป็นการ ไหลเรือไฟนะครับเป็นรูปพญานาคนะครับผม ครับ ลอยลงมา
เขาเยี่ยงกันนั่นฟังใส่แบบละคร
นี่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 มาแล้วมาแล้วเนี่ย เห็นไหม ได้อยู่ปิดๆหน่อยๆคืนดอกเดียวเอง